สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 197 กันแล้วนะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนู กันได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ มีแต่พระสวยๆนะพระบ้านๆนะคะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะเป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า สวยมากๆนะคะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทด้านหลังเป็นแบบนี้อุ๊ยด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่โตะ300 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นี้เป็นเหรียญชินราชนะคะ นี่ค่ะสวยๆเลยนะ เหรียญชินราชวัด สมุหประดิษฐ์นะคะถ้าหนูอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะ เหรียญชินราชนี้เอา300 บาทนะคะ300 บาทสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3นี้เป็นเหรียญ ไม่รู้ที่เหมือนกันนะนี่ค่ะ มันเป็นห่วงเชื่อมนะคะคุณลูกค้าถ้าใดรู้ที่ชอบสนใจโทรมาปิดได้เลยนะ อันนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่4เนาะ รายการที่4นี้เป็นเหรียญพระครูมหาชัย บริลักษ์เหรอค่ะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะสวยมากๆเลยนะคะ2496นะคะอันนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ350 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่5นะคะรายการที่5เนาะ รายการที่5นี้ เป็นเหรียญไม่รู้ที่นะคะคุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ชอบสนใจโทรมาปิดได้เลยนะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ เดี๋ยวก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ นี่อันนี้เหรียญนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท เห็นนะคะสวยๆกันเลยนะชอบโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการ ที่6เนาะ รายการที่6นี้เป็นเหรียญ รูปหล่อนะคะรายการที่6นี้เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อคุณตาบอกหลวงพ่ออยู่วัด เกยชัยเกยชัยนะคะ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะคุณลูกค้าเห็นกันชัดไหมคะ หลวงพ่ออยู่วัดเกยชัยนี้หนูพร้อมเลี่ยมนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาทสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะนี่ค่ะ สวยๆกันเลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นี้เป็นพระพุทธหล่อโบราณนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์นะ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นยันนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ พระพุทธหล่อโบราณหลังยันเนื้อเมฆสิทธิ์หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี้เป็นพระลีลากำแพงเพชรนะคะ คุณลูกค้าอันนี้มาเป็นเนื้อสำริดเงินนะไม่ใช่เนื้อดินนะเป็นสำริดเงินนะคะ นี่นะคะ พระลีลาสำริดเงินนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะ ชอบก็โทรมาปิดกันได้เลยนะคะโทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้าสวยๆกันเลยนะ มันจะเบอร์เนาะ ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะคะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นพระปิดตาหล่อโบราณนะคะเป็นเนื้อสำริดเงินนะคะองค์นี้ สวยๆกันเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะ พระปิดตาหล่อโบราณเนื้อสำริดเงินนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็นพระร่วงยืนเนื้อสำริดนะคะองค์นี้ นี่นะคะสวยๆเลยนะ พระร่วงยืนเนื้อสำริดหนูเอา350บาทนะคะ350บาท นี่นะคะ350บาทนะคะพระร่วงยืนเนื้อสำริดสวยๆเลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่สวยๆกันเลยนะคะพระสมเด็จองค์นี้ องค์นี้หนูเอา350บาทนะคะ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะ350บาทนะคะพระสมเด็จ ต่อไปเป็นรายการที่12นะคะ รายการที่12นี้เป็นพระขุนแผนนะคะ ตรงนี้มันหายไปนิดนึงนะคะคุณลูกค้า มันเวาเนอะ พระขุนแผนนี้400บาทนะคะ400บาทคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะคะนี่ค่ะสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะพระขุนแผน400บาทนะคะหนูเอา400บาท นี่นะคะ400บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่13นะ รายการที่13นี้เป็นพระลีลานะคะคุณลูกค้าแต่ว่ามันมีสี่ข้างเลยนะสี่องค์เลยนะคะคุณลูกค้านี่ เนี่ยค่ะ มันแปลกดีนะคะ พระลีลาสี่ข้างนี้นะคะมีสี่องค์นี้หนูเอา500 บาทนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะ นี่นะคะ มีสี่ทิศรอบด้านเลยนะคะ500 บาทนะคะองค์นี้500 บาทนะ สนใจก็โทรมาปิดกันได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14นี้เป็นพระปิดตานะคะองค์จิ๋วนะพระปิดตาผงคุกลักนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะคุณลูกค้า องค์นี้เอา300 บาทนะคะหนูเอา300 บาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะโทรมาปิดกับหนูได้นะ พระปิดตาผงคุกลักนะคะ300 บาท ต่อไปเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่15นี้ อันนี้เป็นพระปิดตาผงคุกลักนะคะ มันมีสี่องค์นะคะสี่ด้านสี่องค์เนาะ มันมีกิ่งด้วยนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวหนูเขย่าให้ดูนะคะเขย่าให้ฟังนะคะ ได้ยินไหมคะมันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะคะ พระปิดตาผงคุกลักสี่องค์นี้หนูเอา อันนี้นะคะสี่ด้านนี้นะเอา400 บาทนะคะหนูเอา400 บาทนะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 นะคะ สวยๆกันเลยนะ400 บาทนะคะ มันแปลกดีนะคะ <laughs> ต่อไปนะคะเป็นรายการที่16นะ รายการที่16นี้เป็นพระหินแกะนะคะ องค์นี้เป็นพระหินแกะนะ องค์นี้หนูเอา300บาทนะคะ300บาท นี่ค่ะสวยๆกันเลยนะ300บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ300บาท ต่อไปเป็นรายการที่17นะคะ รายการที่17นี้เป็นพระผงคุกลักไม่รู้ที่นะคะคุณลูกค้าเนี่ยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ชอบสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะองค์นี้ พระผงคุกลักนะคะ องค์นี้หนูเอา350บาทนะ350บาทนะคะ ไม่รู้ที่นะ พระผงคุกลักนี้350บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะนี่ค่ะมันเป็นแบบนี้อ่ะ350บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ2478นะคะเป็นเนื้อสำริดเงินนะคะ นี่นะคะ2478เนื้อสำริดเงินนี้หนูเอาพระเหรียญหล่อโบราณนี้เอา400บาทนะคะ400บาท สนใจโทรมาปิดกันได้เลยนะคะชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ สวยๆกันเลยนะ400บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่19นะคะ รายการที่19นี้เป็นพระ เอียงเนี่ย19นี้เป็นพระมเหสวนนะคะ แกะตัวหนังสือตัวเองนะคะ นี่ค่ะสวยๆเลยนะพร้อมเลี่ยมนี้นะคะ องค์พระจะกลับหัวกลับหางหน่อยนะคะคุณลูกค้า พระมเหสวนนี้เอา450บาทนะคะองค์นี้450บาทนะสนใจก็โทรมาปิดกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูอันละด้านเนาะ 450 บาทนะคะพระมเหสวน นี่ค่ะสวยๆเลยนะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่20นะ มันจะมีสร้อยเดี๋ยวขอดู เห็นกันชัดไหมคะคุณลูกค้า รายการที่20นี้ เป็นพระอู่ทองคุณตาบอกแบบนี้นะคะพระอู่ทอง เนื้อดินนะคะ นี่ค่ะสวยๆเลยนะสวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า เห็นกันชัดไหมคะ นี่ค่ะ มันมาพร้อมสร้อยเลยนะคะพร้อมสร้อยพร้อมเลี่ยมนี่นะอุ้ย เนี่ยค่ะ คุณตาเอามาให้แบบนี้เลย อันนี้หนูเอา400บาทนะคะ400บาทพระอู่ทองนะคะพร้อมสร้อยพร้อมเลี่ยมนี้นะ เอา400บาทนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ พอ บูชาไปแล้วพร้อมห้อยคอเลยนะคะคุณเนี่ยคุณลูกค้า สนใจโทรมาปิดกันได้เลยนะ สวยๆเลยนะคะองค์นี้400บาท สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่197 นี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 992-9045735 นะคะ มีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะ สนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ